สวัสดีครับพบกับผมนนท์ To Do List ครับ วันนี้เราจะมาอัปเดต patch วันที่ สิบ พฤศจิกายน จะมีการ buff nerf ตัวละครตัวไหนบ้าง และไอเทมอะไรบ้างตามมาเลยครับ เริ่มจาก buff ตัวละครนะครับ ตัวแรกนะครับเป็นโอลาเรนไนเทลนะครับหรือคิวคอนนะครับ สกิลที่ถูก buff เข้ามานะครับคือสกิล Blizzard นะครับก็คือลด cooldown สกิลนะครับจาก สิบเอ็ด วินาทีเป็น เจ็ด วินาทีนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายนะครับจาก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด เป็น สองพันสองร้อยเก้าสิบสาม นะครับและกรณีที่ผลักศัตรูติดกำแพงนะครับจะสร้างความเสียหายนะครับ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็น สี่พันห้าร้อยแปดสิบห้า นะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าสกิล Blizzard เนี่ยเวลาเราใช้แล้วเราผลักศัตรูไปติดกำแพงนะครับ มันจะเกิดวงล้อสกิลเป็นพายุเด้งขึ้นมานะครับ คือสกิลเนี่ยควรจะใช้คู่กับสกิล Avalanche นะครับที่เป็นการสร้างกำแพงน้ำแข็งขึ้นมานะครับ นอกจากนี้นะครับตัวไนเทลเองเนี่ยก็มีการ buff status ของ Special Attack เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แต่ไม่ได้บอกไว้ว่าเท่าไหร่นะครับ ตัวถัดไปนะครับกาดิวอลหรือเซอร์ไนท์นะครับสกิลที่ถูกปรับขึ้นมาใหม่นะครับก็คือ Psychic นะครับลด cooldown สกิลนะครับจาก เจ็ด วิเป็น สี่ วินาทีนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายมากขึ้นนะครับจาก หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เป็น สองพันสามร้อยแปดสิบสี่ นะครับแล้วก็มีการปรับเอฟเฟกต์สกิลให้ดีขึ้น อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามีความหมายว่าอย่างไรนะครับแต่ถ้าให้ผมเดานะครับมันคือการปรับ slow ให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ลดพลังป้องกันนะครับของเป้าหมายลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่เป็นการป้องกันแบบ Special Attack นะครับถ้าให้ผมเดาน่าจะประมาณนี้นะครับต่อไปเรามาดูฝั่ง nerf บ้างนะครับตัวละครที่ถูก nerf นะครับก็คือกีเดนนะครับหรือยูคูบาริสึนะครับตัวนี้โดน nerf หลายสกิลมากนะครับเริ่มจาก passive skill นะครับก็คือได้รับการฟื้นฟู เอช พี นะครับจากการเก็บผลเบอร์รี่ลดลงนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เริ่มจากสกิลแรกนะครับ Starship นะครับได้รับโล่น้อยลงนะครับอันนี้ผมไปลองมาแล้วนะครับไม่ค่อยรู้สึกแตกต่างนะครับจากการปรับ patch และหลัง patch นะครับโดยในส่วนของโล่ที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับแต่ว่ายังไม่เคยถูกตีจริงๆนะครับว่ามันห่างกันเยอะไหมนะครับต่อไปนะครับเป็นสกิลคาเวตนะครับแก้ไขข้อผิดพลาดของการใช้สกิลเบลได้บ่อยขึ้นนะครับเมื่อใช้คู่กับสกิลคาเวตนะครับก็คือหลังจากนี้นะครับเมื่อเราใช้สกิลคาเวตนะครับแล้วกดใช้สกิลเบลนะครับคือมันจะใช้สกิลเบลบ่อยๆไม่ค่อยได้แล้วนะครับสกิลถัดไปนะครับ Bullet Seed นะครับสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับจาก สี่พันหนึ่งร้อยสี่ เป็น ห้าพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็เหมือนพยายามจะให้เราเล่นไปสายทาง Bullet Seed มากขึ้นนะครับแล้วก็ไป nerf สกิลของ Bell นะครับต่อไปนะครับสกิลเบลนะครับสร้างความเสียหายลดลงนะครับจากปกตินะครับเป็น สองพันสองร้อยยี่สิบห้า นะครับเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก นะครับหากมีผลเบอร์รี่เต็มนะครับสกิลครั้งถัดไปนะครับจะ cooldown หนึ่งวินะครับก่อนปรับ patch นะครับไม่มี cooldown สกิลนะครับก็คือสกิลนี้ก็คือถ้าเรามีผลเบอร์รี่เต็มนะครับพอเรากดใช้สกิลครั้งที่สองนะครับมันจะไม่มี cooldown สกิลนะครับแต่ตอนนี้มันจะ delay ประมาณหนึ่งวิแล้วนะครับก็คือหลักๆแล้วเนี่ยเขาพยายาม nerf สกิลคาเวตนะครับกับสกิลเบลเป็นหลักนะครับเพราะอย่างที่รู้กันนะครับว่าเกิดเล่นสายนี้นะครับคือโหดมากคือเป็นสายที่เข้าออกไวแล้วก็ไม่ตายนะครับแล้วก็ป่วนไฟได้ตลอดนะแถมยังทำ damage ได้เรื่อยๆนะครับอันนี้ไม่พูดถึงตอนที่ใช้ท่าไม่ตายด้วยนะครับแต่ก็ต้องดูอีกทีนะครับว่าการที่โดน nerf ด้าน passive skill นะครับที่แบบลดการฟื้นฟูไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันส่งผลมากน้อยแค่ไหนนะครับทำให้โยคุบาริสึเนี่ยอยู่ในไฟได้นานแค่ไหนนะครับแต่หลักๆเนี่ยหนีออกไฟได้แน่นอนครับเพราะว่าสกิลคาเวตของเขาเนี่ยมันกัน ซี ซี ด้วยนะครับต่อไปเราดูในส่วนของการแก้ไขบั๊กนะครับยิมเฟียเนี่ยแก้ไขปัญหาเมื่อใช้ท่าไม่ตายหลังใช้สกิลมัติกาไฟหรือ Hyper Voice จะไม่ได้รับการฟื้นฟู คือการแก้ไขครั้งนี้เป็นอะไรที่ผมงงมากนะครับเพราะวันนี้ผมเพิ่งเอานิมเฟียไปลองดูนะครับ และสกิล Magic Fire นะครับกับ Hyper Voice เนี่ยเวลาใช้สกิลมันดูดเลือดนิดนึงด้วยนะครับซึ่งถ้าอ่านตามรายละเอียดสกิลแล้วเนี่ยไม่มีบอกนะครับมีการดูดเลือดเกิดขึ้นนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่า patch ก่อนหน้านี้มันมีการปรับตรงนี้ด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ตามตอนนั้นนะรู้แค่อย่างเดียวว่ามันมีการ nerf อย่างเดียวนะซึ่งการปรับครั้งเนี่ยทำให้พอเราใช้ท่าไม้ตายเสร็จนะครับแล้วเราใช้ Magic Fire หรือสกิล Hyper Voice นะครับคือมันจะดูดเลือดทุกฮิตเลยนะครับมันคือโหดมากนะต่อไปนะครับปิกาจูนะครับแก้ไขสกิล Thunder ไม่ทำงานกรณีใช้ combo สกิล Volt Tackle นะครับตามด้วย Thunder แล้วก็การโจมตีปกตินะครับ Thunder จะไม่ทำงาน อันนี้คือผมก็ยังไม่เคยเจอบั๊กนะครับ เพราะไม่ค่อยได้ใช้ปิกาจูนะครับ ต่อไปนะครับเป็นกาชอมหรือกาเบียนนะครับ แก้ไขการสะท้อน damage ที่แรงขึ้น เมื่อโดนสกิล Wild Charge นะครับของเซราโอล่าแก้ไขบั๊กอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันคือการสะท้อน damage แรงขึ้น หรือว่าโดนสกิล Wild Charge แล้วแรงขึ้นนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นการสะท้อนนะครับ เพราะว่ามันอ้างอิงจาก สิบ สกิลนะครับของกาชอมหรือกาเบียนนะครับ เพราะว่า passive skill ของเขาคือการสะท้อน damage นะครับ และสุดท้ายนะครับ Battle Item นะครับก็มีการ buff potion นะครับฟื้นฟู เอช พี นะครับจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ X Speed นะครับ เพิ่มความเร็วขึ้นที่นะครับ แต่ไม่ได้บอกนะครับว่าเร็วขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ สุดท้ายนะครับ Full Heal นะครับ แก้ไขการล้าง buff สถานะที่ไม่ทำงานนะครับ ก็คือล้าง buff ที่ไม่ล้าง buff นะครับ ก็สรุป patch ประจำวันที่ สิบ พฤศจิกายนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีไอเทมเข้ามาในช็อปด้วยนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดหัวใจ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบายครับ